ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
นะ
พูดเลย
ล้วน
นี่พี่โอ๊ต
แค่เสื้อคู่ของเราก็กินขาดแล้วอ่ะจริง
เอางี้เอางี้พี่โอ๊ตครับเดี๋ยวผมขอถามไทยก่อนเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับน้อง
ครับ
กลับมากรุงเทพยังครับ
ถึงบ้านแล้วครับ
อ่าเป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม
สนุกมาก
จริงอ่ะเที่ยวเยอะด้วยนะโอ้โหคุณคุณเที่ยวเยอะนะ
อะไรนะ ไม่ได้เที่ยวก็ไปแบบจอยๆไงก็ไม่ได้พี่โอมไม่ไลฟ์ไงก็เลยแบบไม่ได้ฟังเพลงต้องไปหาร้านฟังเพลง
อื ม โอ้โหอยากฟังเพลงด้วยอินดิโก้อ่ะแล้วอย่างหล่อเลยเฮ้ยนะดูเจมเจมคุณต้อง
มีคนบอกว่ามีคนบอกว่าไลจี้จอนเจมส์
เออใช่ใช่ไม่ดูผมอันนี้อันนี้ผมพูดเสียงหนึ่งเลยนะว่าผมไม่ได้เตรียมนะการที่ผมใส่เสื้อมาเหมือนกับโอ๊ตเนี่ยผมไม่ได้เตรียมกันอันนี้ผมพูดจริง
ผมก็ไม่ได้เตรียมเหมือนกันที่จะโดนเป็นส่วนเกินขนาดเนี้ย
ใจ
ก็คือผมไม่ขิดนะ
ใจมันตรงกันไงพี่โอม
ได้เรื่องนี้แหละ
<laughs>
แต่เพื่อนๆมีอะไรอยากถามนี่เพื่อนๆ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆแบบเชียร์อะไรนะอยากให้เชียร์อะไรอ่ะเพื่อนๆทักไปบอกโอ๊ตได้ นี่เพื่อนๆเขาชอบทักผมมานะโอ๊ต
อ๋อ
จริง ว่าอยากให้อย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
อย่างงู้นอย่างนี้คือยังไง
ใช่ หลายอย่างผมบอกไม่ได้มันเป็นหลังไมค์นะแต่เพื่อนๆอยากให้มีอะไรก็ที่โอ๊ตนี่ของจริง
เออ
เฮ้ยเรามารีวิวนี่เลยดีกว่าไม่รู้ไม่รู้เพื่อนๆอยู่ไหมอาหารนะ บางทีส่วนมากเขาเขาเขาจะไม่ค่อยได้กินกันนะ เมนอ่ะใช่ไหมสองคนนั้นเขาไม่ค่อยได้กินหรอก
พี่โอมกินหมด
ใช่ไหมโอ๊ตวันนั้น <laughs> เจมส์รู้ป่ะวันนั้นอ่ะอาหารของเบสอ่ะ แฟนคลับเบสส่งมาใช่ป่ะ เบสไม่ได้กินเลย
รู้ว่าใครกินน่า ไม่คนล่างก็คนบนเลยแหละ
ไม่พี่กินหมดจริงโอ๊ตนั่งดู
จริง
งงเลยวันนั้นแม่งงแม่เบสงง
มีอยู่มันมีอยู่คลิปนึงอ่ะมันมีอยู่คลิปนึงพี่โอ๊ต เหมือนจำได้ว่าเขามาถ่ายคลิปกันนะแล้วพี่โอมมันมีพิซซ่า เขาจะเอาไว้ถ่ายคลิปพี่โอมเดินมาเปิดกล่องกิน
เออ
แล้วเขาก็แบบโอม เขายังไม่ถ่ายกันเลยโอมกินแล้ว
พี่โอมเนี่ยไม่ได้เลย
เป็นอย่างนี้ตลอด
ไม่พี่
ตัวเจ้า มีที่มาพี่มั่วข้าวมั่วน้ำของจริงคนเนี้ย
<laughs> พี่ไม่รู้ไงวันนี้พี่ก็ไปเรื่อยฮะ
ตัว
ใช่
ไม่เน้นเข้ารอบเข้าร่วมคนเนี้ย
ป่วน
ไหนโอ๊ตรีวิวหน่อยปีใหม่เป็นไงบ้างจะไปเที่ยวไหนครับ
พี่ไม่โอ๊ตมี plan ไปซิมิลันพี่โอมไปเปล่า
ที่มิลานเหรอเฮ้ย
ใช่
เกาะไม่เอาเราไม่ได้คนเยอะปีใหม่คนเยอะเดี๋ยวคน
ใช่
จะลงใต้เหมือนกัน
เห็น
เออ
ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
คุณก็จะลงใต้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ลงใต้ผมกลับบ้านนะ
เอ้า
กลับชุมพรนะ
ทางเดียวกันเปล่า
ไปไปด้วยได้ไหมอ่ะ
อืม ได้ด้วยกันได้ไปด้วยกันได้อยู่แล้วแต่เราเที่ยวช่วง
เอ้า
holiday ไม่ได้ คนเห็นเยอะไง
เยอะ อ๋อเราต้องแบบเราแล้วเราต้องใส่หมวกใส่แว่นใส่แมสปะ
ใช่ ใช่คือโอ๊ตตอนนี้เดินสองคนไม่ได้นะคนทักนะคนทักนะคนแบบถ่ายรูปนะ
ไม่
เอาแล้วแล้วพรุ่งนี้ที่พี่โอมจะมารับนี่ยังเหมือนเดิมไหมเนี่ย
ไม่รู้ เฮ้ยอย่าไปบอกเฮ้ยอย่าไปบอกดิเขารู้ทั้งไลฟ์หมด
เอ้า ทำไมกูไม่รู้วะ ทำไมกูไม่รู้วะเนี่ย
เรื่องจริง ไม่คือ
เอ้า
ไม่เจมอะไรเล่าให้เจมฟังว่าโอ้ตอนนี้มาแรงมากนะคู่เนี้ย
สปีดโบ๊ท
บอกคู่จิ้นแห่งปี คือ
นี่เหรอ
มาท้ายปีใช่ มาท้ายปีเลย
ท้ายปี
จริง
แล้วก็จบปีพอดีเลย
จบปี
อ่า
คือแบบมาท้ายปีเขามามาดึงกระแสตอนเนี้ยเขาบอกว่ากระแส อีกคู่นั้นจะดับคู่ที่เขากระแสกระแสอยู่กำลังกำลังกำลังจะดับนะ
มาเบสเบสคำสิงมาพี่โอมใครบอกจะกลับนอน
ใครนะ
เบสคำสิง
อารมณ์เหมือนแบบ
บอกว่า
ถ้าถ้านางงามก็ปาดมงรอบสุดท้ายอันนี้
บอกบอกว่าอะไรนะอ๋อ
เบสคำสิงเบสคำสิงมา
จริงเหรอ
ใช่เบสบอกใครจะกลับไปนอนใครพูด
เฮ้ย
ไม่มี
เอา
เดเดต้องรู้ด้วยว่า มัน การนอนมัน มันอาจจะสำคัญน้อยกว่าการที่พี่กับโอ๊ตได้คุยกัน
ใช่
ปิดไลฟ์ด้วยวะ
พี่โอม
ไปแล้ว
อ่ะ
ใช่ไหมเบส
อยู่ไม่ได้แล้วด้วยตรงนี้
อะไรนะ
อยู่ไม่ได้แล้วตรงเนี้ยไปดีกว่า
สวัสดีน้องเบสสวัสดีน้องเบสพักผ่อนเยอะๆนะเบส เหนื่อยแย่เลยเห็นไปจับปลาอยู่น่าสนุก
ฝั่งคอมเมนต์ฝั่งผมมีแต่อะไรรู้ป่ะสงสารน้องเจมส์ส่วนเกิน
อ๋อใช่ครับผมเป็นคนชุมพรครับ
ใช่ครับผมเป็นคนส่วนเกินฮะ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่
ฉันมาทำอะไรจะมีคนพิมพ์มาพอดี
มีเรื่องหนึ่งอยากจะรีวิวโอ๊ตเพื่อนๆรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
โอ๊ตโอ๊ตซื้อ
เล่นมุกกัน
ขนมปังสังขยาให้ผมกินอ่ะโคตรอร่อย
มากินอีกไหมล่ะ
มันไม่ได้อยู่ที่ร้านใช่ป่ะมันอยู่ที่คนซื้อ
อะไรนะ
มากินอีกอ่ะมากินอีกไหม
มันไม่ได้อยู่ที่ร้าน
อะไรนะ
มากินอีกไหม
หุยพี่ คือหลังตั้งแต่ที่พี่กินที่บ้านโอ๊ตใช่ไหมเอ้ยที่ที่บ้านน้องเบสใช่ไหม พี่ไปกินที่ไหนไม่อร่อยแล้ว เรื่องจริง
พี่โมอ่ะ
เรื่องจริงเอ้าถามดิแล้วตอนนั้นนะพี่นี่เจมส์พี่ไปกินที่ร้านใช่ป่ะไปซื้ออะ
มามา คุยกันไปเลยคุยกันไปเลยไปเลยไปเลย
ตอนตอนพี่ซื้ออ่ะพี่ก็ ตอนแรกพี่ก็ซื้ออ่ะพี่ก็ซื้อไปสองใช่ไหม ก็กำลังจะจ่ายเงินละกำลังจะจ่ายเงินละ โอ๊ตบอกว่าเอ้ยไม่ได้พี่โอมพี่โอมไม่ได้ มีเงินแฟนคลับของทางเบสทางกลุ่มด้อมเขาอ่ะ
ใช่ทำ
มีแฟนเงินแฟนคลับใช่ไหมพอพี่รู้เท่านั้นแหละ พี่สั่งเพิ่มเลย พี่ขอสี่เลย
แล้วกินหมดหรือเปล่าสี่อยากกินหมดหรือเปล่า
หมดสิโอ้โหพี่ก็ต้องไปแบ่งคนอื่นด้วยแต่พี่เองอะสอง
เบสบอกว่า เบสบอกว่าอะไรนะวิธีชวนผู้ชายมาบ้านมากินสังขยาไหม
เอ๊ะ เฮ้ยแต่ว่าพี่กินคนเดียวสองนะว่าพี่ซื้อสี่ตลอดโอซื้อให้พี่สี่ตลอดคนอื่นจะได้กินคนละแบบมีสมมติที่บ้านมีหกคนเงี้ยเขาจะกินห่อหนึ่งประมาณสามห่อละสามเนี่ยสองห่อเนี้ยห่อหนึ่งสามห่อหนึ่งสามแต่สองห่อเนี้ยพี่คนเดียว
ทำไมไม่หลับ คนนี้ครับยิ้มสอง
ล็อกมงไง
เฮ้ยนี่นี่เรื่องจริง ใช่
เนาะเราคุยกันกับคอมเมนต์ดีกว่าเนาะเออเราไม่ต้อง
เนี่ยอ่านอ่านเมนอยู่
ไม่ต้อง
อ่ะโอ๊ตเอาฟังโอ๊ตบ้างดีกว่าพี่จะเงียบแล้วพี่ขอฟังทางโอ๊ตบ้าง
โอ๊ตอะไรอ่ะให้โอ๊ตอะไรอ่ะ
ไหวไหม
มีคำถามไหมมีคำถามไหมโอ๊ต
ไม่ไหวไม่ไหวบอกไหวครับ
ไม่หรอ
อืม
เขาบอกว่า
อ่า
บอกว่าเชิญพี่เบส พี่เบสน่าจะ
เอาให้เบสให้
พี่เบสน่าจะใกล้นอนแล้วใช่พี่เบสเหนื่อย
ให้เบสพักผ่อนดู เออพักผ่อนดีกว่าเนาะ
พี่โอ๊ตไม่เหนื่อยพี่โอ๊ตไม่เหนื่อยเพราะว่าพี่โอมชวนนั่นแหละจริงๆก็จะแบบไปอาบน้ำแหละแต่เห็นว่าพี่โอมชวนเมื่อกี้ก็เลยแบบไม่ได้ละ
ใช่ ใช่
พี่โอมก็ยังไม่อาบน้ำเหมือนกัน
เออลงแบบว่ามียานมาตามกลางไลฟ์โอ้โหหนักเลย <laughs> หนักกำลังกำลังแรปกำลังท่อนแรปเลยนะเป็นเพลงเพลงพี่เลยนะเพลงถ้าเขารุนแรงไม่ดีเปิดอยู่กำลังแรปปั๊บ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 
พี่พี่พี่ผมไม่มีที่ยืนแล้วว่ะ
เปิดประตูมาโอ้มอาบน้ำยังนี่จบเลย
พี่โอมผมไม่มีที่ยืนละ
คนดูแล้วไม่รู้เท่าไหร่โอ้เขินเลยเดี๋ยวไม่เป็นไรครับในนามผม
พี่โอม
ฮะ
ล่าสุดแชทฝั่งผมบอกไปนอนเถอะเตรียมไปนอนเถอะนะ
ไม่เอาอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ด้วยกันนี่แหละด้วยกันนี่แหละแก๊งอยู่แล้ว
นี่คือมาเพราะว่าอยากฟังเพลงนะ
อ้าวจริงเหรอโอ๊ต
เส้นบาง
ที่สุดที่สุดมีเพลงอะไรที่แบบว่าแบบ กรุบกรุบไหมแบบฝันดีคืนเนี้ย
ๆหากฉันเป็นเขาปะ
ไม่มีสิทธิ์ห่วงไม่มีสิทธิ์หวงแค่คิดถึงก็ได้แค่นั้น อันหนึ่งนะเปิดเนื้อก่อนลืม
หลับตาแล้วที่รักไปกดเดี๋ยวผมกล่อมสองคนนี้นอนก็ได้ปะ
อะไรนะ อาเจมส์เจมส์ร้องก่อนนะก่อน
เนี่ยมีแต่คนบอกว่าเสียงโอ๊ตเป็นอะไรโอ๊ตก็เสียงเป็นแบบนี้อยู่แล้วทุกคน
อืม เฮ้ยเพื่อนไปฟังจากไหนเสียงโอ๊ตเขาน่ารักอย่างนี้ตลอด
เบสไปนอนได้แล้วไปไปนอนได้แล้ว
ใช่ใช่เบสพักผ่อนนะน้องนะ
เออเบสไปนอนได้แล้ว
น้อง เหนื่อยทุกวันใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้เบส
เสียงสอง มีคนคอมเมนต์เสียงสอง
อืม
นี่น่าจะแปดนะทุกคน
ไม่ใช่เสียงสองบอกเลย
อืม ใช่ได้ใช่ได้
มาเร็วเริ่มเริ่มเลย
อ่ะเบสเจมส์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 
อ้าวผมเหรอ
พี่ร้องเพลงอ่ะพี่หาเพลงให้โอ๊ต
โอ้แล้วผมเปิดเพลงเศร้าเลยเขากำลังรักกัน
เพลงอะไรก็อินกันได้หมดแหละ
เออ
มันมีคนขอมาเจมภาพถ่าย ไม่เคยร้องเหมือนกันว่ะ เออคีย์อะไรนะ
ทำไหมได้ไหม เนี่ย เพลงนี้เหรอโอ๊ต ระหว่างเจมส์
จัดมาสิ
พี่โคตรติดไลฟ์แบบตอนเนี้ย
ติดไลน์
เชื่อ ว่างก็ไลฟ์กินข้าวก็ไลฟ์
จริง จริงพี่โคตรติดอ่ะเพราะว่า คนฟังเพลงพี่โคตรเยอะเลยโอ๊ต
ก็ดีแล้วไง
จริงๆนะ
แต่ว่าไม่อยากแต่ว่าไม่อยากไปฟังแบบในแอปอื่นไงอยากฟังเสียงสดของพี่โอม
อ้าวได้งั้นว่าเดี๋ยวไว้พี่เจอโอ๊ตพี่จะไปร้องเพลงให้โอ๊ตฟังนี่ถ่ายวิดีโอร้องกับโอ๊ตนี่เราเลือกเพลงกันโอ๊ต
ได้ จัดมา
เพลงนี้เพลงนี้ก็ไม่รู้เวลาจะพาให้เธอกับฉันไปพบใคร แต่ที่แน่ใจไม่ว่าอะไร เกิดมาแล้วต้องคู่กันถ้ามีดวงจันทร์ก็ต้องมีดาวถ้ามีหน้าร้อนมันก็ต้องมีหน้าหนาว และฉันก็แค่อยากให้ใจ เธอมีฉันบ้างได้เปล่า ถ้าเรามีกันเธอจะไม่เหงาถ้าเธอมีใครฉันก็คงไม่สู้เขาถ้าโอเคก็อยากให้เธอบอกกันเบาๆ ถ้าเธอมีใจก็แลกกันไว้จะได้เปล่า
เอ้ย
นี่ เอ๊ะ คู่กันโยบอยทีเจถ้ามีใจก็แลกกันไว้จะได้หรือเปล่าแต่เพื่อนๆขอหัวใจรัวๆให้โอ๊ตหน่อยครับผม
เอ้ย
มีคนเขิน
เออ
นี่
มีคนเขิน
นี่เก็บอาการอยู่นะ
จริงเหรอมีอาการด้วยเหรอ
เก็บอาการอยู่
อืม
เสียไปนอนดีกว่าพี่ว่าตอนนี้แชทผมเสียงแตกแล้วไปนอนเถอะนะพบ
เฮ้ยจีจี
เดี๋ยวคุยกับแชทก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขารักกันจะมาเราร้องเพลงเศร้า
นี่เหรอคนคนคนเขารู้ว่าเป็นชื่อพี่จี้เยอะมากเลยเหรอ
พี่ไงพี่จี้กับแอนนา
อ่าจำได้ได้ว่าแบบคนรู้จัก
เออ แล้วแล้วทำไมคนถึงเรียกพี่โอมว่าจ้อนน่ะ
อาเจมอธิบายหน่อยสิ
นั่นนะครับ
ทำไมทุกคนถึงเรียกพี่ผมอาพี่โอพูด
ทำไมคนถึงเรียกพี่โอมว่าจ้อน
จอน เอ่อ พี่เคยเห็นแบบเด็กที่มันแบบตัวเล็กๆแบบชอบซนๆวิ่งทำลายข้าวของแบบทำนู่นทำนี่พังแบบ feel แบบอย่างนั้นอะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เออเห็นไหมน่ารักโอ
เออ้
อ่ะจ้อนเถอะจอนก็น่ารักได้อ่ะ
จ้อนน่ารักที่สุดแล้ว
ได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอะไรก็ดีอยู่อะไรก็ดีไปหมด
ผมอยู่ไม่ได้แล้วว่ะทุกคนผมอยู่ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ผมอยู่ไม่ได้แล้ว
ไป
ตัวม้วนเขาบอกว่าตัวม้วนเลยจ้าฉันยังไม่ได้ตัวม้วนค่ะฉันเก็บอาการอยู่
ไป พี่เจมส์ จัดมิวสิกพี่
ไหนพี่เจมส์อยากฟังอยากฟังแจมร้องเพลงบ้างเรียกพี่ติดปากอีกแล้ว
เพลงอะไรดีอ่ะเขาลองน่ารักน่ารักกันแล้วอ่ะทุกคนเราร้องเพลงอะไรดีวะ
เขาบอกจ้อนพี่
มามาเจมส์ นะ
ขอเพลงรักๆก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยร้องเพลงเศร้า
อ่ะจัดมาเลยจัดมาเลย เพลงเศร้าก็รักได้
เออ เพลงเศร้าเราให้คนดูนะเผื่อแบบคนดูอยาก
เออเพลงเศร้าร้องให้คนดูอันนี้เดี๋ยวผมร้องให้พวกพี่ก็ได้
อ่ะ ตามเมียมาเลยไม่เอานะ
เออไม่ใช่ โอ้โหขึ้นยังไงก็โยกกันมันเลย
เจมส์เราเมื่อกี้ใครอยู่ข้างหลังอ่ะโอ๊ตเห็น
อุ้ยอุ้ย
เอาผีในห้องพี่
เฮ้ย
ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นแบบ
เจมส์
เห็นชัดๆเลย
เดี๋ยวผมเอายันแปะก่อนเดี๋ยวมันเข้ามาได้
ก็คือคนนี้ใช่ไหมที่วันนั้นที่รีบกลับอ่ะที่บอกว่าเอ้ยนัดนัดพ่อนัดแม่ไว้อ่ะคือไปหาคนนี้ใช่ไหม
เออ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
เออ แล้วคือรีบกลับจริงๆอ่ะก็แบบวันนั้นแบบเออชวนอยู่ก็ไม่อยู่
เออ อืมจริง
เออแล้วบอกว่าอะไรนะไม่ได้เจอพ่อหลายวันหรือหลายสัปดาห์
เออไม่เจอพ่อสองอาทิตย์ไม่
เออ
ติดติดผู้หญิงคนเนี้ย
ไม่เห็นเหมือนพี่โอมเลยเนาะ
เออเหมือนพี่โอม
เออ
เอาว่าถึงไหนถึงกัน กี่โมงก็ได้
เข้ากันได้ดี
พรุ่งนี้ว่ามาพรุ่งนี้ว่ามา
อ่าได้ได้ เราหลังไมค์ดีกว่าโอ๊ตเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนดูแล้วตามกันเยอะ
ไม่ก็พี่โอมก็แอบมารับก็ได้ไม่มีใครรู้บ้านก็รู้จักแล้ว
อ่าได้ได้ ได้ได้ได้ อ่าเร็ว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 พี่เจมส์เร็ว ไม่ไม่ได้เล่นเพลงนะเอาเอาคนนั้นออกมากล้องเร็วออกกล้องเร็ว
โอ้ย ช็อตจังเลย
เฮ้ยแดด daddy ไม่ค่อยว่างนะเขาน่าจะไม่อยู่ถ้าอยู่เดี๋ยวเขาเข้ามาละ
ออกไม่ออก
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
เสียงใคร
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
อีผีร้ายอยู่ไหน
เสียงอะไรอ่ะ
มันอยู่ตรงไหน
เล่นเสียงเสียงอะไรเนี่ย
เสียงใครอ่ะเจมส์
เสียงอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มี หาคอร์ดก่อนดีกว่า
เสียงเสียงอะไรอ่ะ รายการเดอะโค้ดได้เนี่ยคนบอกรายการเดอะโค้ดได้เนี่ย
ฮะ
ชัดมาก
เออนะเรื่องนี้ต้องถึงพี่แจ็ค
อืม
แจ็คไหน
อ่ะเร็ว ให้แฟนฉันนะ
แจ็ค แจ็ค
จบเลย
เฮ้ยเชียร์พอมาทีนี้ต้องนึกเพลงไม่ออกเลยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนโดนทักหน่อยเสียเลยเฮ้ย
อย่าเสียตัวดิ
หัวยุ่งหมดแล้ว เหมือนเลยเหมือนเหมือนนะเหมือนเหมือนกับหัวหน้าเขาไหมผมก็เสียทรงไปยี่ผมตลอดเลย
ใครจะ
เหมือนไหม
ใครจะเก่งเท่าพี่โอมล่ะครับ
เฮ้ยพี่ไม่ทำอะไรเลย นี่เขาเฮ้ยเขาบอกโอ๊ตโอมไลฟ์ทุกวันเขาบอกให้ไลฟ์ทุกวัน
อุ้ย
ให้โอ๊ตพักให้โอ๊ตพักบ้าง
แล้วโอ๊ตจะ ให้โอ๊ตมานั่งทำอะไรอ่ะพี่โอมเขาร้องเพลงเป็นโอ๊ตที่ร้องเพลงเพี้ยน
อืม เอาเป็นว่าอย่างนี้เพื่อนๆเดี๋ยวไว้ ผมไปเจอโอ๊ตเลยมีโอกาสผมค่อยไลฟ์กับโอ๊ตดีกว่าให้โอ๊ตเขาพักผ่อน
ไม่ให้เรา
จริงโอ๊ตทำงานหนัก
ไม่แต่จริงๆก็คือเหนื่อยแค่ไหนถ้าพี่โอมบอกว่าเออไลฟ์กับพี่หน่อยพร้อมเสมอ
นี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวงี้ดีกว่าผมจะไป กินไอ้นี่ กินขนมปังสังขยาโชว์ไลฟ์หน้ากับโอ๊ต <laughs> เดี๋ยวจะตั้งชื่อไลฟ์กินขนมปังสังขยากับโอ๊ต
ก็มันมันไม่ไกลหรอกมันไม่ไกลหรอกเนาะเมืองทองก็แค่ปากซอยเนาะ
อย่างนี้เลย พูดไม่ไกลไม่ไกล ไม่ไกลเลย
ไหนเร็ว
อ่ะเจมมา
สักเพลง
จริง
เมื่อดวงใจมีรัก
จ้า
เธอนกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจ เจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริง รักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนในใจ ร้างรา โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป นั่งยิ้ม
เฮ้ยนั่นแน่มีหันไปคุยกับแฟนด้วยนี่หันไปคุยกับแฟนด้วย
เนี่ย
อ่า
โอ้ เป่า เราก็อย่าแซวมาตินเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
เอาสรุปสรุปเจมมีแฟนแล้วเหรอ
ถูกครับฮะฮะอะไรนะ
สรุปเจมมีแฟนแล้วใช่ปะ
ใช่เคยบอกในไลฟ์ไปแล้ว
อี
โอ้ย
นี่แหละเขาใช่ไหมโอ๊ตไม่เคยอยู่ด้วยกันหรอก เอะอะกลับบ้านเร็วต้อง
ไม่อันนั้นนะวันนั้นมันต้องไปจริงๆวันนั้นมันต้องไปจริง
มาที่บ้านอะไรเงี้ย อะไรนะ
ๆวันนั้นมันต้องรีบกลับจริงๆสรุปกลับมาไม่ได้ไปไหนด้วยเพราะสุดท้ายเป็นไข้นอน
อืม อืมเป็นใคร
นี่
โหหมูอ่ะ
อย่าทำเสียงแบบนั้น
โอ้ กลับกลับมาไปเที่ยวต่อ อ่ะอ่ะโกอ่ะอ่ะจริงไหมจริงไหม
ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไหน
อ่ะ
ไปไหนต่อไปไหนต่อเอาชัดชัดเจน
ฮะ
ไปไหนต่อกลับมาไปตลาดไปอะไรเนี่ยผมจำได้นะ อ่าเห็นไหมเพื่อนๆดู
ไหน
ติดผู้หญิงเจมอ่ะ
เออ พี่เจมส์นี่ร้ายจริงๆเลยไม่เห็นเหมือนพี่โอมพี่โอมออกจะเรียบร้อยจะตาย
อืมนี่ดูผมนะดูผมนะ
เสือผู้หญิงคนนี้
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
โอ้ยขอบคุณหมวกจากมาดามครับ ขอบคุณหัวใจจากคุณพิชาปีนะคะคุณเพื่อนปี ไหนแล้วเพลงอะไรต่อ
แค่อยากจะรู้จัก
อุ้ย
ว่าเธอนั้นน่ารักซะสาแก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาย ตายแล้วตายอีกจะไม่คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริ่ม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้ม เธอ
เนี่ยทุกคนเห็น
อันน่า
ตรงนี้จะเป็นเพลงรักนะเพื่อนๆนะใคร
ทุกคนเห็นไหมว่าต่อให้มัน
เศร้ามาผมไม่ร้องไห้นะ
ต่อให้มันเป็นเพลงรักเหมือนกันแต่มันร้องด้วยคนคนละคนเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเขาไม่เขินนะก่อนนั้นเนี่ยที่เขาเขินเพลงนี้เนี่ย
โอ้
คนเรามันมันต้องดูตรงนี้แหละ
เจ็บ อะไรนะ
เดี๋ยวร้องเพลงเศร้าสวนเลยอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะ
เดี๋ยวร้องเพลง
ได้ทุกเพลงไม่ว่าจะเศร้าหรือจะเพลงรัก มันอารมณ์คืออารมณ์
เจมาเจมาเจมา จัดเพลงกันหน่อย
ทุ่งเปล่าวะเพลงนี้มันมันกึ่งกึ่งลูกทุ่ง
เฮ้ยเอาเลยไม่เป็นไรผมเป็นคนของบักโคนซั่วแล้วนะเจมต้องบักคนซั่วแล้วนะ เดี๋ยวผมลองผมพอได้อยู่นะ
มองมองไม่ มองไม่เห็นภาพถ่าย ฉากสุดท้ายถ่ายคู่กัน ฉัน มันมีแต่จะร้องไห้ มองไปเห็นเสื้อสีแดงที่เราซื้อใส่คู่กัน น้ำตาฉัน มันก็ ไหล จะมีสักวิธีไหม ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆจากวันที่เธอทิ้งไปเนิ่นนานแค่ไหนก็ไม่ลืมสักที จะมีใครสักคนไหม มาช่วยฉุดฉันจากวันร้ายๆภาพจำที่ลืมไม่ได้ ช่วยให้หายไป จากใจเอ้ยจากที่ตรงนี้
นี่ไงมีลูกคอด้วยไม่ธรรมดา
อันนี้อันนี้อันนี้มีคนขอมีคนขอไงก็เลยร้องให้ก่อน
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
มีคนขอนานละ
อ่า
นี่เห็นไหม ที่เราเราแยกกันชัดเจนนะเรื่องเพลงนะเจมส์เขาจะใช้ได้เลย
เราไปทางไทยบ้านแล้วไงเดี๋ยวปักคนตัวต่อเลยดีกว่าปะเฮ้ย
เฮ้ย นี่แหละ mass mass แต่คนสู้อ่ะนี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เส้นบางๆอีกแล้วพี่โอมร้องไปแล้วเส้นบางๆอ่ะเขาร้องให้คนของเขา
อืม
วิอาไทย
มีมีเพลงอะไรบ้างของของอินดิโก้ที่พี่พี่โอมหรือว่าเจมส์ร้องเป็น
เฮ้ย
มีคนบอกพอมากเลยอะไทย พี่โอมมาอีกแล้วนะ
อินดิโก้อ่ะอินดิโก้ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ชอบอินดิโก้อ่ะพี่ขอดูหน่อย โอ้ชอบอินดิโก้อ่ะ
เพิ่งไปโดนตกมาตอนแรกก็คือฟังเพลงเขานั่นแหละแต่ว่าแบบไม่เคยแบบฟังแบบ ไม่รู้ว่าว่าแบบนักร้องคือใครอะไรเงี้ย
เฮ้ยหล่อนะหล่อนะลองหล่อ
ยื้อของใครอ่ะ
หล่อจริง
ยื้อของใครอ่ะ
หล่อหล่อหล่อ หล่อเลย
หล่อแต่สู้พี่โอมไม่ได้หรอก
เหมือนอะไรไทย
จริงเหรอเฮ้ยพี่
แฟนน่ารักจัง
พี่อาจจะไม่เท่าเขาแต่ก็เบียดเบียดได้พี่
พี่โอมมาให้ที่หนึ่งอยู่แล้ว
จริงเหรออุ้ยนี่เขินตายเลยคราวนี้ มามามาอย่างนี้มานี่
ผมลิขิตตั้งนึงนะผมลิขิตของใครอ่ะเขาขอหลายรอบมากเลย
ผมลิขิตบันดาลสักผ่านยังไงชวนให้มาพบกันทันใดไหมฮะ
ไม่ใช่
ใช่ปะใช่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่คุณเล่นผมลิขิตที่เบสหลอมใช่ปะ
แล้ว ผมผมขอถามคนในแชทก่อนว่าพรหมลิขิตในเวอร์ไหนครับ
ใช่ปะโอ๊ต ผมไม่ขิดไง
แล้วก็ แล้วก็อีกเพลงหนึงคือยื้อยื้อของใคร
ยื้อไง
ไทยสับเปลืออ่ะ
ว้ายเสียงใคร
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรแล้วเสียงอะไรแล้ว
อ่ะ
เสียงอะไรแล้ว ไม่ได้เลย
บอกว่าเสียงนะ ยื้อร้องไม่ได้อ่ะ กระทันหันกระทันหันก่อนแล้วกัน อ่ะพี่อมร้องก่อนไปผมหาเพลงก่อน ผมไม่รู้จริงๆว่าผมลิขิตเวอร์ไหน
เดทหรอ
จ้ะ อ๋อ ผมลิขิตอะไร ช้าไป ยื้อสัปเหร่อขอโทษครับยื้อสัปเหร่อร้องไม่ได้จริงๆยัง
ที่ดูไลฟ์อยู่คือดูพี่จี้ค่ะอยากอยากจะรู้นักอยากจะรู้อะไรคะไปคำสิง
จริงเหรอเป็นพักผ่อนนะน้องต้องพักผ่อนเยอะๆนะ
เออไปนอนแล้วไปมาดูอะไรนักหนา
ใช่
เอ้ย
น้องพักผ่อนเยอะๆนะเดี๋ยวเพื่อนๆขอกำลังใจให้ พี่เอยน้องเบสหน่อยนะให้เขาพักผ่อนเพราะว่าเขาทำงานหนักมาก
ไปพักผ่อนเถอะไปเลยไปเลย
จริง
ที่ฉันมอง
เนี่ยเราเรามาเช็คดีกว่าว่าเพื่อนๆอยากให้เบสพักผ่อนหรืออยากให้เบสอยู่ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เบสพักผ่อนพิมพ์เก้าเก้านะครับถ้าอยากให้เบสอยู่พิมพ์ห้าห้านะครับ
เก้าเก้าเต็มเลยไปนอนได้แล้วไปนอนเลย
นี่พักผ่อนได้แล้วน้องจริง
เก้าเก้าเต็มเลยเก้าเก้าทั้งนั้นเลย
นะเห็นไหมน้องเบสต้องพักผ่อนอ้าวเฮ้ยห้าห้าผมเอาผมเอาออก
อ่าจากนั้น
ผมเอาห้าห้าออกผมเอาห้าห้าออก ห้าห้าไม่เอาไม่เอา
อะไรอ่ะ
ว้าเยอะอะไม่ได้ไม่ได้น้องๆให้
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ